จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องโอ้ไปเบิ่งหมอลำมาหมอลำฟรี เบิ่งหมอลำฟรีมาพี่น้องกับบะคนส้มตำเหมือนเดิมมากินส้มตำตอนเที่ยงคืนตีเที่ยงคืนครึ่ง นี่ ห้าสิบบาทหมอลำกฐิน โอ้ยกับบะคน ไปใส่กับบะคนส้มตำของแสบๆกับบะซื้อ ซื้อแต่ส้มตำอย่างเดียวเราดูสิห้าสิบบาท ร้านอื่นหกสิบเจ็ดสิบพี่น้อง ดูร้านห้าสิบบาทสิ รสชาติจะเป็นอย่างไร ได้เยอะอยู่นะ แต่ร้านหนึ่งหกสิบเจ็ดนี่ได้นิดเดียว มา กินเสร็จแล้วเราจะนอนเราจะไปดูหมอลำต่อ อันนี้ก็ไม่แน่ อืมก็สิเผ็ดสักว่า สีสัน จิ้ม ว้าว อืม ชาติอร่อย มา ก็มันหิวแล้วพี่น้องจับโบ๊ะ จับโบ๊ะ อืม ไอ้ปลาเขือนี่ด้วย ไม่เคยเห็น มีเจ้านี้เจ้าเรียก ที่ใส่ปลาเขือ เรียกว่าเขืออะไร ปลาเขือเหลืองปลาเขือหืน อืม เจียมบุ พ่อแม่นี่ตำสมแซ่บ การถั่ว อืมจ้ะ ข้าวเหนียวร่อนเลย จัมโบ้ จัมโบ้ตัว เด้อพี่น้องคนละท่านนอนนะ กินส้มตำนำกัน ว้าว ไข่ห่างๆด้วย มาได้ยี่สิบบาท น้ำจิ้มไม่ผ่าน สู้น้ำส้มตำไม่ได้ สิ่งนี้เลย เจ็ดเลย อืม จับบก จัมโบ้ จัมโบ้ นะ สมัครเน็ตสมัครเน็ตไว้มันก็เล่นไม่ได้ รู้เป็นไร เสียงมันเที่ยงคืนหลายทีที หลายครั้งแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายทอดหมอลำ จัมโบ้ อืม เพราะไงนี่ตำสมแซ่บอีกว่ะ ตั้งแต่ซื้อตำส้มมามี มีเจ้านี้แหละ มีพ่อใหญ่นี่แหละ แซ่บอีหลี แซ่บกว่าหมู หมูอื่นคนอื่นก็แซ่บแต่ว่าคนอย่างนี้แซ่บกว่า อืม อุ้ย โอ้ย สุด มามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ กดติดตาม ช่องแดนแซ่บ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บาย กินข้าวตอนนี้เราจะนอนตอนไหน สวัสดีผู้ชมสองคน